ลปลาเข่ามันบลาเข่ากันหรอปลาขาวมันยิงกินเราจักโลก่อนประมาณโลปลายคิดว่าบบนองสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องสบายดีเบิร์ตสุขุสุคนมื่อนีม,นมาหาเอาปลาไปกินอีกแล้วพี่นอ้องเย็นหนาวมื่อนีนะ เรใส่คำว่ันนาวย่างหนาวหนาวนาวแห้งเลยหรอมาตึกแห้ยตอนหนาวๆนี่แหละพี่น้องเอาปลาไปกินเที่ยงก่อนจะไปซื้อนกินกัดส่องเส่าบมไมีนกินมีแต่เป็นปลานิลปลาเผาก็เลยบวมากกันเลยพี่น้องมาตึกไอ้พี่น้องนี่แหละ

แค่ป,ปลาที่อยูนบนนี้แค่นี้มันก็ฟ้าน่าใช่ไทีนี่เดียวต้องส่งต้นปลา ตไปแล้วบ่วะโอ้ยถือตัวบังใหญ่หนิมาเลือนเลือตัวนี้นี่ตั๊กหมใช่ป่ะนี่หนักเลยลูกขู่มาใส่ปลาไปยจีนตัวใหญ่ตนี้ปลาลาี จะหน้าปีน <irgendw carbono> ี <t 4> ่ป่าล้วจะเริ่มแล้ววันหนาวนิดนึาทุกใหม่ทุกๆประมาณสองสามโลกนะจ๊ะ พอแล้วบันพอแล้วพอแล้วอาตัวหนึ Pen ่งแล้วสองนี่อืออตัวหนึ่งแล้วสองตัวเดียวสกินเป็นตัวอ่เาเดียวสกินเม็นตัวอ่ะตัวหนึ่งเนาะอือ

เสียม,มนดินไปดินมาเนี่ยแฮงม,มันนด้ผัวหุกขัแท้ปกดก็ได้เลยบ่ะ เลขซตปมันหกไปดูนได้คิวแ่บผกันนั่นอีกปาเดี๋ยวน้สิบปวดไคล่จูบตายห้กนา กิงกิ่บึงปลาใหญ่นี่กิ่ยาหิมอตกามาเบ่งกิงยากต้นนั่นและต้นนี้ดีกว่าแต่มันถืงอกระตือแย่ยู่ปลาธรรมศาสตร์หรืว่าเปาไป่อยนั่นี่นะ ว้วชกใหญ่เนแพอแลพี่น้องเดกตัวใหญ่ะปเดไปเลซอยกจนาขึ้นแล้วพี่น้องเดปใหญ่ตัวนึงเ็ดกินหวังว่าสีพอกินอย่ตอนเทียนตัวใหญ่ลีโลใหญ่ลีโลเป็นมุมด้น ปลาใหญ่สำรักสาวสวัสดีท well ุกคนมื้อนี้เฮ็ดเมนูปลาใหญ่สำรักสาวเจ้าปลากิ่งมาเบิ่งเนาะกิ่งกิ่งย่านกิ่นหมูกระเบิร์นาะกินปลาใหญ่พี่น้องปลาขาวมันจะเคยเป็นเมนูหลับซอยคือเก่าพี่น้องอยู่หน้าเกือกสเปรย์พันขึ้นมาสับป่ะกินพี่น้อง ปลาใหญ่พี่น,อน้องเอาปลาดุกมาที่บ้าปปนป,ป,นปนลาปลากดตักน้ำแซนดนะสิลืปลาใหญ่นี่หลังหลัง มันมน,มนี่เห็ดกินปลาใหญ่พี่น้องเห็ดเมนูหลาบซอยปลาขาวมันบานเท่ากันว่าปลาข้าวมัน ยังโบตายได้พี่น้อง,องตามันเห็ดเนาะปากคือสีแดงปากแดงท่าลิปสติ๊กกินจำมันลูกกิง่งลูกสาวจันยานตัวใหญ่ประมาณโลไปพี่น้องบอชสองกิโลแแต่ว่ามันต่างกับพวกปลาคอต่างกันบนว่ามันเป็นปลาแบบลักษณะแบบนี้นะ้วกระโปรง เก็ได้แม่แพงแพงปลานี่แม่สิได้กินจ้ะปล่อยบ่ปล่อยปล่อยลงหนำบ่ปล่อยลงหนำบอโอเคปล่อยไปเอาไปปล่อยจ้ะอาเอาเอาไปปล่อย เชาปอยลงน้ำเพราะาได้สิได้กินมันถึกพร้อมกันเลยสองโตหักเอาหักเอาหักเอาตัวเด็ยวึกึกแล้วจะมันไปถงอันถึกซองโตดำจกิงเลยจริงยันยันกินใบใหญ่อ้พองใใหญ่บงบึกันะกกิ่งงูน้อยมันโดดแซนตำไเดีวตำต แครกับอี๊ยงร้อยแล้วจิกัดมือเยอะจักโลก่อนนะประมาณโล่ปายคิดว่าวั<อ>หัดสองโลง,ง่ายเงงงงงายลง เดแบบเงียบเงียบแบบห้ามมันก็ชิดแด็ดตัวใหญ่แบบนี้จนบ่วงดึงแม่ครัวจัดการ เลีแล้วพี่น้องยังรู้สึกว<ล>่าตัวใหญ่เนาะมัใหญ่ประมาณจักิโลจ้ะวะโลไปโลไปเนาะประมาณเนี่ยเลยสั่งมดีประมาณโลแปดโลเจ็ดโลแปดนคีมันเป็นสองสีเนาะถือเบสซันนี่ก็ใช่ค่ะันดีนี่นอนรับถูแล้วคันลนเบส นี yeah. o, ่แ <Yeah. S 1> <her. S 2> ับองแสนีนบแสนายบกปมาณแสนลปะาณแต่เขาก็บอมาขายบไงเ่เห็นเบิพี่น้องสีปลาปลาตัวเดียวยังไงปลายังไ้ก็หายอย่าง เอาไปปล่อยแทงปลามันเขาจะมาตัดเขาบอปั่นมาขึ้น,นบ้าน กด้ายเต้อพี่น้องสีป้าใหญ่เทว่าเกือบเกือบเคยกระซ้่มเลยตัวปักใหญ่ๆส่วนพวกหัวกับพวกกระดูกมันเ้าันต้มอยู่หมาเลย่น่องต้มเพ็ดนำลวกแน่แล้วก็ต้มไว้สด ัตนตอนต่อไปก็จะเป็นการขันสมนะพี่น้องะะสมนาำ่างเมื่อ,อกี้พี่นรุกม้าคือห่านแม่ร้ายห่านคุณหานยคุอหาแม่ยังงอจัก มชอบประแดกมาให้แม่ใส่นี๋มอไม่หนโมบอท่านละใส่ท่านมาส่ประแดด่ตามมลององถาลุภั่ถาลุไัยอันเห็นหลับซ้อยปลาแล้วพี่น้องดีมาตามมะฮงไม่อนีกะ <c oughs> วันนี้ก็สิตามังหงกินกับลาบซอยปลาแล้วก็ต้มหัวปลาเลยน้นอง <c oughs> วันนี้มีน้องสายมาเกี่ยวขวน้ำพลไมน้องสายแม่นังกริง บอกท้องเสื้อ <bom> พี่น้องรวบหมามันเผื่อความสุขคัดก็เลยเอาไปขวานพี่น้องน้ำมันก็เลยบอกสีขาวๆปกติแหละน้ำมันสีบอนมุดไปหนึ่งเอาไปขวานก็เลยเป็นน้ำ าาวา,างมาเอากนขอเวลากินนะ้วมินมาขเป็นอ,อะไร <laughs> เดีอร่อ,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 ก,รอ,อกินขาวพี่น,ออน้องอดนำกินปลาใหญ่มั่นมันเป็นนะข้าวทางเชียงวาวไปนำ้ำ ดมย่าเทียงสิไปง่ายง่ายนะเชลเล่อแล้วบอกเรือกระดุดหนึ่งหัวใวเลยน่าสิกลายเชลเล่อแล้วมีน้องชายมาช่วยมาจากเมืองไทยบุตรได้พี่น้องมาจากเมืองไทยน้องแมนนักเก่งสั่งสั่งมาแต่โคราชพว่าแแล้วบัสบายก็เลยอ กูได้ก็กลับมาเยี่ยมพ่อแถาเบิร์ตนะก็เลยได้มาเกี่ยวขอช่วยพอหน้าแล้วก็แลี้ยงมาแล้วอยู่บ้านนั้นดูแล้วเลี้ยงมแล้วพี่น้องเป็นเขาเป็นเขาเมื่อยกินแล้วเขาใหม่นะท่านยังกินเขาเก่าเพราะท่านในเบิร์อยู่อาหารวางแค่เฉพาะที่เลี้ยงอาหารเท่านัว อา่อานวาง